โอ้ยคือตาสองแม่นอีหลี
สี่มาสัตว์แห้งแต่นอ
หึ
เพื่อหาสี่มาสัตว์แห้งแต่ว่ายืน
ผมเลยเห็นคือตาคนอีหลีอยู่เท่านี้แหม่
แม่นี่
<coughs> แม่นอีหลีนั่นตาเนาะ
ฝนตกบ่พ่อใหญ่รัด
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พระเทืองกามีโอกาสเดินทางมากับคุณยาย เพื่อว่าจะมาขอโชคขอลาภอยู่ทงหน้าที่ว่าเพิ่นเจ้าของหน้าเพิ่นได้ สองงวดซ้อนครับ งวดที่ผ่านมาได้507ตรงๆครับท่านผู้ชมถ้าตัดเลนได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ก็จะมาขออยู่ที่โพนนี้คุณยายบอกว่า ช่วงกลางวันนี้เพิ่นมาเคยมา หาอยากหากินในค่ายมีคนมาขอกระซิบขออยากขอกินน้ำคุณยายคุณยายเพิ่นก็เลยว่าจะมีเจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่เด็ดๆกะเลยจังผ้า กลุ่มพอเทือง มาขอโชคขอลาภ ไปครับท่านผู้ชมเฮาบ่หลายยายห่างเขาจะไปเบิดละครับผมเนาะเดี๋ยวเฮาติดตามคุณยายไปเบิ่งน้ำกันว่ามื้อนี้สิได้3ตัวเด็ดๆไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่ครับผมว้าย วางได้ละปะติ๋วเลขหาอยู่หม้องใด
นั่นเด้
ใส่ซื้อใด
นี่ แต่ว่าเปิดไฟผมบ่
เปิดไฟมันแสงไฟมันจ้าตัว
แม่ อ่ะ
ครับ
เปิดหาผมป่องเลย
เป็นเงาเด้ เอาปะติ๋วเนาะ
เป็นเงา
มาเงาขึ้นเด้
เปิดไฟใส่ผันบ่อันนี้เนาะ
เงาไงเลย แม่นจะไฟมันแจ้งครับ
โอ้โอ้ยสาธุเด้อ
ครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่นางให้โชคให้มาเด้อ
พิธีการกำลังเริ่มเทิมขึ้นครับท่านผู้ชม
ลูกหลานกำลัง ตัดตับที่ส่วน
ตรงนี้บ่อยายที่ว่าเพิ่นขอกินข้าวน้ำยาย
โอ้ บ่ โอ้
มีช่วงหนึ่งคุณยายเพิ่นมาขวบักหอยนะครับท่านผู้ชมมาหาอยากหากินปรากฏว่ามานั่งเศร้าห่มอยู่นี่แหละครับเพิ่น คล้ายๆมีเจ้าที่เจ้าทางมาขอกินข้าวน้ำคุณยาย
เพิ่นมาหาบักหอยแม่นบ่
แม่นมาหาบักหอยมาหาอยากหากินนั่นละพ่อหยังเพิ่นเก่าเบิดนั่นละ
อืม อืมเพิ่น
พ่อกบพ่อเขียดก็เอาแต่ว่า
โอ้ ยามกลางวัน
จะแม่น
โอ้ ยามกลางเว็นนะคะท่านผู้ชมเนาะยายเพิ่นมาหาปูหาหอยนะคะท่านผู้ชม
ครับท่านผู้ชมพอดีมีคุณป้าเพิ่นอยู่ใกล้ๆบ้านของพ่อเทืองครับเพิ่นฝันเกี่ยวกับสถานที่ที่พ่อเทืองไปขอโชคขอลาภอยู่ที่บ้านล่างนะครับที่เพิ่นได้ทุบออกนะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นว่าฝันเห็นจะมีต้นไม้ต้นเข่งอยู่หั่นแต่ว่าตามจริงเพิ่นบ่ฮู้จักดอกว่ามีต้นเข่งหรือบ่มีแต่เพิ่นฝันเห็นต้นเข่งแต่ว่าพอดีถามกับเจ้าของที่คุณยายเพิ่นว่ามีต้นเข่งใหญ่อยู่หั่นพ่อเทืองก็เห็นอยู่เนาะป้าติ๋วฝันว่าจังไดก็ครับ
ฝันว่า เห็นผีปอบแหล้วถามว่าเจ้าเป็นไผ จะมาหยังหนีถามว่าห้วย เขาทราบว่าเจ้าเป็นผีปอบเจ้าอยู่ไสได้ถามเพิ่นนะ ห้วยข้อยก็อยู่นี่แล้วต้นเข่งใหญ่นี่แล้วเพิ่นว่าซั่น
ต้นเข่งใหญ่นั่นบ่
ต้นเข่งนี่แล้วเพิ่นว่าอยู่ต้นเข่งใหญ่เพิ่นว่า จังว่าตื่นเช้ามามาถามเด็กหน่อย
โอ้บอกมาคนหัวลุกแล้วบัดนี้
ก็ได้ว่าให้ฟังว่าได้ถามว่ามีต้นเข่งใหญ่อยู่บ่สูอยู่วางหันก็ได้ถามเขาเขาก็ได้ว่ามีน่ะเนาะกูก็บ่เห็นจักเทื่อก็ได้ว่าน่ะยายคือบ่เห็นจักเทื่อต้นเข่งต้นนั้น มีอยู่ได้ยายโอ้ยบ่ไปเบิ่งดอกเพิ่นชวนไปเด็กน้อยชวนไปเบิ่งบ่ไปย้าน
มันอยู่ตรงใดแม่ใหญ่ซ่อนต้นเข่งต้นนั้น
อยู่เจ บ่
อยู่ตรงต้นหาดที่เฮาไปเอาไปขอหวยนำเพิ่นบ่
เห็นว่าเพิ่นย่างไปย่าง้มานะแม่ใหญ่นี่มาแต่ไสถามเพิ่นน่ะจะมาแต่ไสแม่ใหญ่นี่ถามเพิ่นน่ะ
โอ ทั้งกกกระเดาพี่ครับท่านผู้ชม ครับ
ห้วยข้อยก็ย่างไปนำแถวนี้แหล้วห้วยเขาทราบว่าเจ้าเป็นผีปอบแม่นอยู่บ่แม่ใหญ่ ห้วย ข้อยอยู่พุ่นแล้วต้นแข้งเจ้าอยู่ไสพุ่นเจ้าอยู่ต้นแข้งพุ่นห้วยแม่ใหญ่ เขาทราบว่าเจ้าเป็นผีปอบบ่แม่นบ่เลยว่าน่ะ
ห่วย
เห็นหน้าอยู่บ่ป้า
เห็นหน้าติเห็นหน้าแต่ว่าเป็นเห็นหน้าเป็นลาง
เป็นลางๆ
บ่
ๆแม่น
บ่เห็นชัด
แม่น
บ่ฮู้จักว่าเป็นไผแม่นบ่
บ่ชัด บ่ฮู้จักว่าเป็นไผแต่ว่าย่างหลบไปหลบมาน่ะอยู่หน้าบ้าน
เป็นแม่หญิงอายุช่วงจักปีคะ
เฒ่าแล้วบ่
ห้วย
เฒ่าหลายบ่
อายุนี่สิ60ขึ้นอยู่ดอก60 70 60 พู้นแหล้ว
แต่ว่าสมัยที่พวกผมมาอยู่ใหม่ๆมีอีหลีเด้
บ่
แม่นครับมีอีหลีเขาเจ้าไล่จับกันว่าซั่น
มีหญิงอะล่ะสิได้60ขึ้นไปหา70พู้นล่ะ ย่างลงไปย่างลงมาน่ะก็ได้ถามว่าห้วยจะไปหยังคือย่างลงไปลงมาจะเป็นไผคือบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อเบิ่งไปเบิ่งมาห้วยเฒ่านี่คือคนซาว่าเป็นผีปอบแท้โอ้ยข้อยอยู่พูนข้อยอยู่กกแข้งพู้นว่าอยู่แข้งใส่อยู่พูนวางพู้นน่ะพู้นพู้น
โอ
อยู่พู้นเพิ่นว่า
้
อยู่สวนหันละเพิ่นว่าอยู่แก่น่ะสวนหันละเพิ่นว่าจักแก่ใดแล้วบ่เห็นจักเทื่อนี่ก็ดียังบ่เห็นอยู่เฒ่าเดียวนี่
เห็นอยู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
บ่
อยู่วางแถวๆบ้านที่เพิ่นทุบออกล่ะครับผมเนาะ
พ่อเทืองนั้นเห็นแล้วแต่ว่า
เห็นแล้ว
ป้าเพิ่นยังบ่เห็น
แมน
บ่ทันเคยเห็น
แต่ว่าเพิ่นฝันถึง
พอเที่ยงจะบอกให้ฟังเนาะครับท่านผู้ชมแต่สมัยที่พอเที่ยงมาอยู่ใหม่ๆที่ปะติ๋วพ่อได้มา ช่วงนั้นจะมีอีหลีครับท่านผู้ชมเมื่อคืนมานี่ก็ประมาณซ้ำนี่สิบ่มีคนออกจากบ้านหรอกครับแถวนี้ จะพากันนอนอยู่เฮือน ก็ มีบ่าวแอมที่ว่าผีปอบไปเขาเพิ่นจนได้ไปหาหลวงปู่คูณไปไล่ออกให้ถึงออกนะครับสมัยนั้นแต่พศยี่ประมาณ
โอ้
พ.ศ. 34 35เนาะน้องยายบัวเนาะ
แม่น
ที่มาอยู่เนาะพากันไล่กันแตกตึมๆตัวจะขึ้นตะกี้
แม่บัว มาอยู่พ.ศ. 40
มันเป็นตาย้านบ่มีบ้านหลายจังซี่
อืม อืม
แต่ว่าอากาศจะเป็นหลงเหลือก็ได้ครับท่านผู้ชมอาจจะมีคนเอาของไปฝังไว้จังซี่ก็ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะซึ่งเพิ่นเป็นสิ่งของเป็นอีหยังล่ะพอเทื่องกับบ่ฮู้จักอาจจะเป็น หวานหรือว่าเป็นพวกนวดจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะที่เขาเจ้าเล่นของพอดีเขาเจ้า อาจจะเป็นแต่ว่าก็เงียบโดนนั่นล่ะ ก็ได้ยินป้าติ๋วนี่ล่ะมาบอกอีก มาฝันเกี่ยวกับมันนะครับท่านผู้ชม
สมัยนั้นมีแต่ป่าแต่ดงแม่นบ่
โอ้ยป่าดงเบิดทั้งหัวเฮือนกับแม่นเบิด
ก่อนหนูเกิด6-7 ปี
เอาก็เป็นเรื่องเล่าเรื่องนึงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะที่ป้าติ๋วเพิ่นฝันเกี่ยวกับ
6-7 ปี
ที่ว่ามีวิญญาณผีปอบ ครับผมก็มาบอกสู่กันฟังเนาะเพราะว่าแต่ก่อนก็เคยมีอีดีครับแต่กูมือนี่ก็บ่ค่อยเห็นแต่ว่าเมื่อวันพระที่ผ่านมาก็เห็นแสงแดงๆอยู่ได้เนาะอยู่ทงหน้าเนาะ
ค่ะ ให้ ถามใหม่แหน่
ถามหยัง
มาไปเบิ่งป้าติ๋วไปเบิ่งก่อนนะ ว่าเห็นเด็กขานั่นเห็นอยู่ไสนึงหั่น อยู่ตรงไหนป้าติ๋วอันว่าเห็นเลขหาป้าติ๋ว
นี่ได้เลขหานี่เด้นี่มันมานี่มันมานี่
เอาให้เราเอานี่มาสิ
นี่มันมา
โอ้แม่นดีชัดเจนชัดเจน
นี่เลขหาชัดเจนเลยแต่ว่าเลขหนึ่งใหญ่มันตัวนี้เลขเจ็ดเพราะว่าจังซี่คือนี่เนี่ยมันเป็นเลขเจ็ดนะ
แม่น บ่เห็นอยู่เห็
นี่เห็นชัดอยู่บ่เขาเทื่อง
นชัดเห็นชัดเลยครับ
นี่เลขหา
ตัวบักใหญ่เลย
นี่เลขหนึ่งอันนี้บ่เห็นบ้างสิมันคือเลขเจ็ดบาท
แม่นอยู่เลขหานี่
เลขหานี่ชัดแฮง
เห็นชัดแห้งครับท่านผู้ชมเนาะ ตามที่ป้าติ๋วว่านี่ครับผม พอเที่ยงเนี่ยเบิ่งคือจัง เลขหากับเลขสี่นี่ บ่ทัดกันมากก็เป็นเลขสี่ข้องใหญ่ๆเลยป้าติ๋ว
นี่เนาะมาจังซี่เนาะ
แม่นตัวนั้นล่ะตัวนั้นล่ะเป็นเลขสี่นั่นล่ะแม่น
แม่นเป็นเลขสี่ หนึ่งหนึ่งก็ได้ลงมานี่จังซี่มานี่เป็นเลขสี่
มันเบิ่งจังหนึ่งคือเลขสี่เบิ่งจังหนึ่งคือหัวเลขหนึ่งตัวใหญ่ๆสินะ
แม่น
ก็บอกบ่ถือคือกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ส่องเบิ่งไปนำกันเด้อครับเพื่อว่าท่านผู้ชมทั้งบ้านอาจจะตาดีกว่าพอเทื่องเนาะ พอเทื่องก็ตาบ่ค่อยดีปานใดได้กันขับมาโอ้ย หมดแม่งกระไรกัดตีนแล้วบัดนี้
แม่เด้เห็นชัดบ่
จะเป็นหมดก็เป็นหยัง
สามบ่เห็น
หมดหลาย มาเบิ่งก่อนนะยาย
เพราะว่าข่อยบ่ฮู้นะ
ด้านนี้บ่
ไปทาแป้งใส่หน้าเป็นขาวเบิ่นๆอยู่
โอ้ปากบ่ว่างนี่นี่ ตรงนี้เป็นปากเป็นบ่นี่
เออ
หม้อนี่ต้องเบิ่งข้างๆนี่ข้างล่างข้างล่างนี่ข้างล่าง
ใส่มาสิเบิ่งได้บ่
นี่เบิ่งกล้องผมสีเป็นตา ตาสองอันนี่หน้าผากเรานี่ก็เป็นปากนะ
ตอนนี้เบิ่งมุมนี่เขาจะเห็นเลข7กับ2นี่นะท่านผู้ชม <laughs> บ่เดียวเห็น
ตรงนี้คือตาเลย
มาสิหม้องนี้เบิ่งได้บ่บ่เห็นแหมอยากเห็นคือกัน
มาเบิ่งข้างๆนี่เป็นสีเห็นเลย
มันต้องอยู่นำการจินตนาการ
แม่น นี่ก็เบิ่งข้างๆจังซี่ชัดแหน่ คือโค้งหน้าผากเพิ่นน่ะ
โอ้ตรงนั้นบ่
ตากับปากมา
อ๋อ
ข้างๆเห็นเป็นหน้าเลย
โอ้ ได้กินข้าวแล้วยิ้มเลยบ่
นี่พอมัน ย่างมันนี่มายืนหมองผมนี่ พอแนมไปเห็นบ่
เออ เออแม่นอีหลีทางนี้
เบิ่งข้างเป็นหน้าเลย
พาเบิ่งมุมใหม่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะหลายคนโจทย์ฉันว่าเห็นคล้ายๆหน้าคนยิ้มใส่ครับอะนะ หรือเพิ่นได้กินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นเอ้าผู้ใดเนาะนี่เนาะ ไพเราะนิ่มประเสริฐ เออแม่นอีหลีเนาะ
มุมนี้ก็เป็นมุมเลยเป็นหน้า
โอ้คือตาสองแม่นอีหลี
มาสัตว์แห้งแต่เนาะ
หึ
เพื่อหาซี่มาสัตว์แห้งแต่ว่าอยู่
ผมเลยเห็นคือตาคนอีหลีอยู่ทางนี้แหม่
แม่นอยู่
<coughs> แม่นอีหลีนั่นตาเนาะ
ครับคือตาคือหน้าเพิ่นเลยล่ะ
โอ้ยคือหน้าเพิ่นเลยครับท่านผู้ชมมาเบิ่งด้านนี้เนาะ นี่เห็นบ่ครับท่านผู้ชมแนมเบิ่ง แต่ว่าคือ7กับ2นี่เห็นอยู่วางแถวหน้าผากเพิ่นนี่แหมท่านผู้ชม
นั่นเห็นบ่หนา ใช่ล่ะนั่นเด้แล้วนั่งอยู่หั่นดำ
คือเลข 7เนาะ
แม่นตรงนี้เนาะตรงนี้คือเลข7
แม่น
ตรงนี้ลงมานี่แม่น7หรือแม่น4หรือ2นี่ล่ะ <coughs> แต่ว่านี่คือตาอีหลีนี่คือตาเพิ่นสองหน่วยนี่ ตาสองหน่วย
แม่นหนูก็เห็น
เนาะ ลิลลี่ก็เห็นครับท่านผู้ชม คล้ายๆตาคนเลยอยู่นี่ โอ้ยชัดเจนครับท่านผู้ชมเพิ่นยิ้มให้เนาะโอ้ได้กินข้าวละมาเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมมาเบิ่งเอา เบิ่งซอยกัน ตัวเลขก็เบิ่งซอยกันเด้อเพิ่นให้นะออกอยู่หน้าผาก ใช้กับปะติ๋ว
517 547
บ่ ตอนนี้คือ74เนาะปะติ๋วเนาะ
จ้ะ
คือ7กับ4อยู่ตรงใต้นี่เนาะ
ซ้ายคือจังหนาคน
<coughs> นี่ไง นี่ไงลูกตานี่ ลูกตาสองลูกนี่ นี่หนึ่งสองนี่ ข้างล่างนี่เป็นปาก อันนี้เป็นหัวนะ ส่วนหัวในข้างบนนี่ ที่เห็นเลข7นี่เป็นส่วนหัว
โอเค โอเค เห็นแล้ว
อาจจะเป็น574เนาะปะติ๋วเนาะ
แม่น 547
547บ่ เนี่ยผมไม่เห็นเลข7ก่อนอยู่เทิง
เอาสมุดมานำเนาะ
547 574เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ผู้เพิ่นมานำกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นคือจังหน้าคนยิ้ม
บ้านบ้านนี้เลข 7น่ะอยู่ตาราง มาอยู่ตารางแฮงสาดแฮงเลย
แม่นบ่
แม่นไว้ซื้อเลข 4 แม่ เบิ่งจังซี่
โอ้ ปะติ๋วส่องทั้งพุ่น
เป็นเลข 7 เลยนะ สาดแฮงเท่าใด
ปะติ๋วเพิ่นส่องด้วยสายตาเปล่านะ บ่ได้ส่องผ่านกล้องพระเทืองครับท่านผู้ชม โอ้ แต่ว่าอีหลีครับท่านผู้ชม คล้ายๆหน้าคนเลย เพิ่นมายิ้มให้จังซี่นะ
เนาะ
หรือเพิ่นได้กินข้าวกินน้ำเพิ่น โอ้ มาให้โชคให้ลาภบ่แม่ใหญ่
เลขเจ็ดเฮ็ดมั่งสิล่ะ
เนาะ ไม่ให้โชคให้ลาภบ่
อันนี้คือผู้หญิงเลย
คือเด็กเจ็ดจังซี่แม่
เนาะ
นี่รูปผมนี่คือเนี่ยมันคือเป็นหนาเลยเฮงชัดเฮงเนียนเลย
โอ้ยถ่ายจังซี่นี่คือเนาะ
ใช้เบิ่งเอามาเบิ่ง
ของเสือหน่อยนี่
เลขหายนะกล่องแห่งสัตว์ตัวนี้ก็เด็กสี่นั่น
5
สะท้อน
547บ่ปะติ๋ว
แม่น
547โอ้
เจ็ด
ไม่มัน
ยิ่ง
คะแนนมันจังซี่มันก็เป็น745มัน7 มันอยู่สูง
แม่แม่นี่547อยู่ตารางนี่
พี่เนี่ยมัน7 4 5 ตัว
อยู่เทิงกับเจ็ดอยู่ล่างกับเจ็ด
โอ้อยู่ล่างก็7บ่ปะติ๋ว
แม่น
โอ้นี่นี่
นี่เจ็ดนี่
นี่ ใจ
นี่ลายว่างมือพอเทื่องหัน
นี่แม่นบ่ครับนี่
แม่น
457โอ้ย57มันกออกไปแล้วมันต้องเป็น745นะครับผมท่านผู้ชมจะคือเนาะหรือว่า574เบิ่งครับท่านผู้ชมเบิ่งเอา
แต่ว่าจุดแรกที่ป้าเพิ่นเห็นก็เห็นเป็น
นี่ค่ะ5กับ4คล้ายๆ5กับ4
อะไรนะ
ฮะ
574
บ่
571
เบิ่งครับท่านผู้ชม
นั่นน่ะเด็กสี่น่ะเบิ่งมาเบิ่งทางนี้มันเด็กสี่สัตว์ไปเบิ่งทางนั้นเป็นหนึ่งหนึ่งสัตว์
รับตามเสื้อสีเสื้อ
ตัวสี่แม่แล้วมาทางนี้เพิ่นเด็กสี่
แต่ว่าก็ยังแนมเห็นเป็นตัวเก่าอยู่แม่นบ่คะ
แม่น
เป็น574กับ571แม่นบ่คะโอ้นะคะท่านผู้ชม
นั่น ว่าเจ้าว่าตาผู้อื่นสิเป็นอะไรอะไรแม่นางเอ้ยอย่าตัวลูกตัวหลานเด้อ
แต่ว่าคันกลับหัวเบิ่งได้โตะข้างบนนี่แห่งคือปากเนาะคันมันกลับหัวเบิ่งเนาะแห่งคือปากอันนี้คือตาสองหน่วย
ตัวเด็กเจ๊ทั้งดุมใส่จีนคือปาก
โอ้ ย
574 571
คือเป็นปากคนครับท่านผู้ชมโอ้แสดงว่าเพิ่นรับรู้แล้วเนาะเพิ่นให้แล้วล่ะครับท่านผู้ชมเอาจะพิจารณาเองครับผมก็เห็นตามที่เห็นคือปฏิวเพิ่นว่าล่ะครับก็เห็นเป็น574ว่า745ก็จะพิจารณาเองครับผมเนาะว่าจะเอาตัวใดหรือจะหมุนเอา6กลับก็ได้หรือว่าจะตัดเลนก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ที่เป็น574กับ571
แม่นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะท่านผู้ชมทุกท่านใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาเองเด้อครับเพราะว่าพระเทืองกะ
ออกจากวัดก็
มาติดตามให้มาหาให้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับผมเนาะแนวทางของงวดวันที่16แนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลครับผม
ภาพไปเรียน
เบิ่งเอาครับเบิ่งเอาโอ้ยตาเพิ่นแนมเพิ่นจ้องเฮาเนาะจ้องเฮาเพิ่นสงสัยเพิ่นสิว่าคันถือแล้วอย่าลืมเอาของมาให้กูกินเด้อสิว่าเนาะโอ้ยเดี๋ยวเอามาให้กินดอกไม่ใหญ่ถ้ามันถูกมานี่ลูกหลานสิแต่งพระหวานผ้าข้าวมาให้ดอก ขอให้มัน
หมอไฟ
ให้เห็นชัดๆตรงๆเนี่ยแม่เป็น745บ่หรือ754
นั่นเด้เขาให้เสียงเทียนหูขึ้น
ขอให้หุ่งคืนขั้นแมนขั้นบนก็ให้หุ่งคืน
หูขึ้นอีหลี
ขั้นบนได้ <coughs> ขั้นล่างก็ให้ต่ำลง คำโดนให้ห้องขึ้นสูงสูง
นี่ครับท่านผู้ชมก็เป็นธูปเสี่ยงทายที่คุณยายเพิ่นได้จุดไว้ตอนช่วงที่เพิ่นขอเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก่อนจะทาแป้งจุดธูปเสี่ยงทายไว้ปรากฏว่าแตกเลยครับท่านผู้ชม นี่มันจะแตก3ตัวบอกท่านผู้ชมเห็นบ่ครับ จะเป็น214ได้ครับท่านผู้ชมธูปเสี่ยงทาย มันก็มืดเนาะเพราะเที่ยงก็บ่ได้ส่องเบิ่งช่วงเพิ่นจุด เพราะว่ามันก็มืดมันก็มองบ่เห็นครับท่านผู้ชมแต่ว่าพ่อเพิ่นบอกว่าธูปเสี่ยงทายแตก3ตัวเลยว่าซั่น ออกมา214แตกเคิงเลยครับท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเอาเองเด้อครับหรือ3ตัวนี้บ่จะมาครับผมท่านผู้ชม ธูปเสี่ยงทายขอกับเจ้าที่พระภูมิเจ้าที่หรือว่าเจ้าที่เจ้าทาง แต่ว่าเจ้าที่เพิ่นดีๆเพิ่นก็เสียชีวิตทั้งพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วล่ะครับเจ้าของหน้าเพิ่น ก็มักหวยคือกันครับเนาะ เพิ่นมาโผดมาผายลูกหลานเด้อแม่ใหญ่นางเอ๋ย
นี่นะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับเลขธูปนะคะที่ว่า เพิ่นได้ มาขอนะคะ แล้วว่าเพิ่นจุดไว้ตั้งแต่ที่แรกนะคะท่านผู้ชมเนาะก่อน
ยายเพิ่นว่าผี
ทาแป้งอยู่ต้นไม้นะคะ
ฮะ
ยายเพิ่นว่าผีนา
ผีนาบ่
แต่เผอิญว่า เห็นตัวเลขอยู่ต้นไม้นะคะที่ว่าทาแป้งไปแล้ว
คนแต่เก่าแต่แก่บ่แม่ใหญ่
เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าก็ยังคงเห็นตัวเลขที่เก่านะคะเป็น214นะคะท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะคะ
แต่เครื่องเลยแอดมินไอ
แม่นแต่เครื่อง
เป็นเจ้าที่เจ้าทางแต่สมัยแต่พ่อแต่แม่เพิ่นพู้นนะครับท่านผู้ชมเนาะ คุณยายว่าที่เพิ่นสัมผัสได้เพิ่นมาขอกินข้าวนำคุณยาย
โอ้ยบ่ฮู้ว่าอันเพิ่นมากินข้าวอยู่นี่นะ ผู้กอง
ก็น่าจะเป็นแม่ยิ่งนะครับท่านผู้ชมเป็นผู้หญิงเนาะเพราะว่าเห็น อยู่ตรงนี้ก็ชัดเจนครับผม เห็นหน้าเพิ่นเนาะ นี่เห็นบ่ทางนี้ก็แฮงคือคักครับท่านผู้ชมนี่ แต่ว่าข้างนี้จะเห็นตาข้างเดียว แต่ว่าคันขยับมาทางนี้จะเห็นตาสองข้างครับท่านผู้ชมเห็นบ่ เป็นผู้หญิงเนาะ ครับท่านผู้ชมเที่ยงก็จะสรุปตัวเลขให้พี่ให้น้องได้ชมกันเนาะครับเนาะที่คุณป้าติ๋วเห็นอยู่ในต้นไม้นี่ครับผมหน้าคล้ายๆรูปแม่ยิ่งนี่ครับผม ป้าติ๋วว่าเห็นเป็น574ครับผม574หรือว่า571ประมาณนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าธูปเสี่ยงทายที่คุณยายเพิ่นจุดไว้ก่อนที่เพิ่นจะขอนั่นครับผมเพิ่นขอแล้วเพิ่นก็จุดธูปเสี่ยงทายเห็นเป็น214 214ก็ให้ท่านผู้ชมลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะครับเนาะจะมักจุดใดเป็น574หรือว่า571หรือว่า214กับพิจารณาเองเนาะครับผมเนาะสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับท่านผู้ชมคลิปนี้พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เขาเจ้าเมื่อเบิดแล้วครับท่านผู้ชมพอเที่ยงกับบุยูคือกันแล้วครับเนาะยังแนมเบื้องหน้าเพิ่นยิ้มใส่อยู่บ่เศร้าจักเทื่อครับโอ้ยเสียวสันหลังไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมมันหมานกันสวัสดีทุกคนเด้อครับผม
ขออภัยนะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้นะคะ อ้าปากกว้างหลาย